สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับสุนัขสายพันธุ์เปรูเวียนอินคาออร์คิดหรือว่าบางครั้งก็เรียกว่า peruvian hairless dog ครับ เขานั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเปรู มีอยู่ 3 ขนาดได้แก่ ขนาดเล็กสูงประมาณ 10-16 นิ้ว ขนาดกลางสูงประมาณ 16-20 นิ้ว และขนาดใหญ่สูงประมาณ 20-26 นิ้วครับ น้ำหนักนั้นตั้งแต่ 9-25 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาด ขนนั้นมีทั้งแบบมีขนและก็ไม่มีขน โดยสายพันธุ์นี้ที่ไม่มีขนจะมีผิวหนังเปลือยเปล่า และอาจจะมีขนเล็กน้อยบนหัว หู หาง หรือว่าเท้าครับ ส่วนสีนั้นก็มีหลายสี เช่น สีดำ เทา ชมพู และก็น้ำตาล เราไปดูประวัติคร่าวๆกัน เปรูเวียนอินคาออร์คิดเป็นสุนัขสายพันธุ์โบราณครับ ที่มีประวัติยาวนานนับพันปี โดยมีหลักฐานการปรากฏตัวของพวกมันในศิลปะ และก็สิ่งประดิษฐ์ของวัฒนธรรมพีอินคาในเปรู โดยเฉพาะในยุคของโมชิกา ชิยู และก็อินคาครับ ซึ่งสุนัขเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นสุนัขศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญทางวัฒนธรรมครับ สุนัขสายพันธุ์นี้เริ่มเป็นที่รู้จักนอกเปรูในช่วงศตวรรษที่ 20 และได้รับการยอมรับจากสโมสรสุนัขต่างๆทั่วโลก เช่น FCI และก็ AKC ครับ ในกลุ่มของ Non Sporting Group Peruvian Inca Orchid นั้นเป็นสุนัขที่ฉลาดครับ มีความกระตือรือร้น และมีความผูกพันกับเจ้าของมาก พวกมันชอบความอบอุ่น และไม่ทนต่อความเย็น สุนัขสายพันธุ์นี้มักจะระวังตัวกับคนแปลกหน้าครับ แต่เป็นมิตรกับครอบครัวและก็เด็กๆ การดูแลและก็สุขภาพนะครับสำหรับสุนัขที่ไม่มีขน การดูแลผิวหนังนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ต้องใช้ครีมกันแดดเมื่อออกแดด และควรทำความสะอาดผิวหนังอย่างสม่ำเสมอครับ ส่วนการออกกำลังกายนั้น ต้องการการออกกำลังกายประจำวัน แต่ไม่ต้องการออกกำลังกายหนักๆครับ เช่นการเดินเล่นหรือว่าเล่นในสวนก็เพียงพอ และอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพ เช่น ปัญหาผิวหนังและก็เรื่องฟันครับ เปรูเวียนอินคาออร์คิดเป็นสายพันธุ์ที่มีความพิเศษ และก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว ซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัวที่สามารถดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษในเรื่องของสุขภาพ และก็การดูแลผิวหนังได้ครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ